ไปนะครับ เขยราษีครับ ไปลูกไป โอ้จันจันดึงโตนะครับแต่ราคาบ่สูงน่าจะไปได้นะครับ ไปได้นะครับ เนืดนะครับจันจันดึงโตนะครับ อ่าเริ่มเบียดแล้วนะครับ เริ่มเบียด วอลไหลได้รุ่นนะครับวอลไหลได้รุ่นนะครับ ยังล่างอยู่นะครับ เบียดออกอยู่นะครับ ล่างฝ่ายเบสแล้วครับเบสแล้วนะครับราคาน่ารักน่ารุ่นสูสีกับราคานะครับผมมา ขึ้นแบบจันๆนะครับเบิ้งว่าสิบ่ได้ ตีลังกาทวนนะครับเบื้องต้นที่เป็นจังใดนะครับลุ้นกันไปนะครับ มี ลุ้นกันไปนะครับ เผาหนาๆนะครับเผาเราเบาเผาไปนะครับ หัวไฟเปิดแล้วนะครับ เผาหนานะครับควน <laughs> ควนรวมบัง <laughs> อาราคากระบอกสูงนะครับผม เผาและเบาเผาไปนะครับถือว่าเคลื่อนตัวสายนะครับบ่ได้ลงเร็วนะครับผม เผาหนาเผาหนานี่โอกาสซีซีรอนแกกแทรกนี่มีสูงนะครับเพราะว่าพอเผาเหล้าอ่ามันใหม่เหล้าเบิดแล้วบ่มีเหล้าอุ้มลงมันสิเจอระจึกนะครับผมหรือใหม่เผาไปเผามาหางเสียบก็มีเยอะแยะนะครับตามประสบการณ์นะรุ่นกันไปนะครับดับได้ก็ดีนะครับ ลอยหาคะแนนผ่านไปนะครับผมว่ายังเบามาอยู่ครับรอลุ้นรอเชียร์ครับแต่ควันติดมาตลอดนะครับผมตอนนี้นะครับผมอ่าระทึกเลยนะครับทางสูงทางต่ำนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับเผาหลายนะครับเผานานๆนะครับ เผาหลายตลอดนะครับอุ้ยนะควันเกิดขึ้นมาอีก จากสิ่งออกทางใดนะควันกระไดนะครับถ่วมบังอรวดควันนะครับกบบังไปเลยนะครับทั้งหัวทั้งดากนะครับ ดินบอสุดนะครับผมลีลาการลงกระสีจังใดนะ ครับรถบ่ปล่อยขาดนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับผมฮะ อ่า ร้อยห้าสิบผ่านโอ้ยน่าจะผ่านแล้วครับยังอยู่สูงอยู่นะครับ บายใจนะครับราคานี้หวานเจี๊ยบนะครับ ราคานี้นะครับลุงหลอดฟันธงนะครับ เพียงสามสิบน่าจะหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้ยผ่านอยู่ดอกนะครับผ่านอยู่ดอกผ่านอยู่ดอกนะครับ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ลุงหลอดมองว่าผ่านนะครับบางนี่นะครับ พอมันสองร้อยหกสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วนะครับ สบายสบายนะครับ ได้เฮ่ครับผ่านครับผ่านฟันธงเลยนะครับลุงหลอดบอกว่าผ่านนะครับหวานเจี๊ยบนะครับราคานี้นะครับ เอา เอาลุงหลอดว่ามันร้อยสองร้อยห้าสิบเอาก็ร้อยห้าสิบ เอา เอาลุงหลอดได้ยินว่าอ่าสองสองร้อยห้าสิบนะแท้ๆร้อยห้าสิบนะครับ <laughs> อันนี้มันก็รุ่นกันไปแล้วนะครับผมว่ายังรุ่นต่อไปนะครับ อ่ารุ่นก็ไปไม่รุ่นนะครับคันแรกรุ่นเกิบก้อนนะครับ สองร้อยสามสิบพันไป
ลากควันตัวตัวลงมาดิ
ลากควันตรวจตรวจมาอีกโตใหญ่นะครับ
ครับผิวขาวเขาแล้วนะครับปลายใจนะครับปลอดภัยทุกทาง
เห็นโตใหญ่แต่ว่าโล่งดอกนะครับผมกติพานอีกคือเก่าแล้วนะครับ ไปน้ำลมอ่อนหลอดนะ
มันเป็นว่าวคนหน่อย ไปน้ำลมอ่อนหลอดสองร้อยเจ็ดสิบพัน
พูด <laughs> ควันตรวจตรวจไปหุ่นแล้วครับไปน้ำลมอ่อนหลอด
ครับด้านขวาของควันขึ้นนะครับ คอยโยกคอยวน ครับมันเป็นบั้งไฟที่บั้งไฟจุดนะฮะ แต่ว่าการลงเนี่ยถือว่าลงซอยหลายครับ ถ้าไม่ได้ความสนใจนะเนี่ย สามร้อยผ่าน
สามร้อยผ่านไปนะครับผ่านครับผ่าน ผ่านครับผ่าน
หันมาดู
ผ่านผ่านผ่าน สิบคะแนนผ่านไปนะครับ
ดูด้วยดูด้วย
ยี่สิบผ่านไปนะครับ
เขาบอกพี่บอกเรามา เลขสามสิบหวานเจี๊ยบนะครับ
เลข สามสี่ผ่านไปนะครับ หวานเจี๊ยบมาแล้วมันสีหวานมันสีหวาน สี่สิบผ่านไปนะครับ โอ้โหนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ อ่าเดี๋ยวหาซิปุระนะครับผม สามร้อยห้าสิบ ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับเขยราษีขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ